สถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง สาม ร่วมกับบริษัท สามร้อยหกสิบ องศาเอ็นเตอร์เทนเมนต์จำกัด ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว เสนอ
สวัสดีครับนี่คือสถานีรักโลก สามร้อยหกสิบ องศา รายการเพื่อการพยากรณ์อากาศและสิ่งแวดล้อมของคุณกับผมแซ็ก ธนินวัฒน์ พัฒนวีรคุณ มาถึงวันนี้ก็เข้าเดือนสิงหาคมมาได้ครึ่งทางแล้ว แล้วคุณผู้ชมว่าอากาศครึ่งหลังเดือนสิงหาคมของคุณผู้ชมที่เหลือจะเป็นอย่างไรครึ่งหลังเดือนสิงหาคมเป็นช่วงเวลาที่เราอยู่กับฤดูฝนปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครบ สาม เดือนเต็มครับ ลักษณะฝนตกชุกหนาแน่นแบบช่วงครึ่งแรกของเดือนนั้นจะดำเนินต่อไปด้วยโอกาสมีฝนที่ หกสิบถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่เป็นส่วนใหญ่ สำหรับคนเมืองฝนครึ่งหลังเดือนนี้ยังมากวนใจในช่วงบ่ายถึงค่ำซึ่งเป็นช่วงเลิกงานเลิกเรียนส่วนพี่น้องเกษตรกรคนหมดห่วงเรื่องฝนคือคนทางตอนบนของภาคเหนือและภาคอีสานที่ได้รับน้ำฝนกันมากในช่วงพายุซินลากูเข้าไทยเมื่อตอนต้นเดือนแต่คนที่ยังได้รับน้ำฝนน้อยคือคนที่อยู่ตรงกลางๆของประเทศปัจจัยอากาศครึ่งหลังเดือนสิงหาคมอย่างลมมรสุมก็ยังให้คุณผู้ชมได้รับน้ำฝนไม่ต่างจากช่วงครึ่งแรกของเดือนมากนักดังนั้นชัดเจนให้ชาวเมืองปรับการดำเนินชีวิตต่อเตรียมเผชิญกับฝนช่วงเย็นมากขึ้นส่วนเกษตรกรที่ยังไม่ค่อยได้รับน้ำฝนให้วางแผนรอร่องมรสุมหรือร่องฝนเลื่อนลงมาให้น้ำแบบเน้นๆในช่วงปลายเดือนถึงเดือนหน้าเลยและสำหรับเรื่องคลื่นลมทะเลชาวเรือระวังกับคลื่นหน้ามรสุมต่อนะครับคุณผู้ชมยังสามารถติดตามข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้อีกที่ YouTube และ Facebook ที่เห็นอยู่นี้และนี่คือสถานีรักโลกสามร้อยสิบองศาสวัสดีครับ
สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัว